เปิดหน้าใหม่หนุ่มศรรามวัย สี่สิบเก้า ปี ล่าสุดกลายเป็นแบบนี้แล้วล่ะค่ะ หลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ พระเอกในตำนานที่ขึ้นชื่อเรื่องความติดดิน เป็นลูกชายคนเดียวของนักแสดงในตำนานอย่างคุณพ่อชุมพรเทพพิทักษ์ และคุณแม่มายุรีเทพพิทักษ์โลดแล่น อยู่ในวงการบันเทิงมานานกว่า ยี่สิบ ปี แต่ปัจจุบันยังคงมีผลงานอย่างต่อเนื่อง และก็ต้องบอกเลยว่าหนุ่มศรรามนั้นเป็นบุคคลที่ขยันตั้งใจทำงานมากๆ อีกทั้งยังดูแลบุพการีเป็นอย่างดี และมีอีกสิ่งหนึ่งหากใครที่ติดตามอินสตาแกรมของหนุ่มศรรามจะเห็นว่าเจ้าตัวนั้นชื่นชอบการทำบุญมากๆค่ะ และยังได้เห็นภาพหนุ่มศรรามพาลูกสาวน้องวีจิไปใส่บาตรอยู่บ่อยครั้งนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นั้นจะพาทุกท่านไปเปิดหน้าใหม่ของหนุ่มศรรามหลังเข้าคลินิกเสริมหล่อในวัย สี่สิบเก้า ปี คนบันเทิงเม้นไอจีแทบแตกค่ะ ในงานนี้นั้นหนุ่มศรรามได้ฉีกกรอบหน้าเพื่อเก็บเหนียง พร้อมระบุข้อความว่าหลังจากทำอัลเทราไปได้สองเดือน วันนี้คุณหมอนัดมาฉีกกรอบหน้าเพื่อเก็บเหนียง โดยใช้เทคนิคการฉีดที่แนวกระดูกกรามเทคนิคนี้ช่วยให้กรอบหน้าชัดขึ้น หลังฉีดเห็นผลได้ทันที และอีกหนึ่งเดือนผลจะชัดขึ้นอีก งานนี้หนุ่มศรรามจะหล่อขนาดไหนไปชมพร้อมกันได้เลยค่ะ